สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ส่อง ไอ ดีชาวบ้านนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ ยังมีมาให้ส่องกันเรื่อยๆนะครับ เริ่มเลยดีกว่า อันนี้ห้าทุ่มแล้ว นอนดึกหลายคืน เริ่มมีอาการปวดหัวแล้ว ไอ ดี นี้ วี ไอ พี เจ็ด เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด วี ไอ พี เจ็ด เราก็ดูชุดก่อนเนาะ ดูจากชุดแล้ว โอเคเลย ซื้อชุดแพงไปแล้ว ก็เหลือชุดนี้อีกชุดนึงเนาะ อ๋อ ไอชุดนี้ วี สิบ ไอชุดนี้ วี ศูนย์ ก็เน้นที่กองนี้นะครับ กองนี้ซื้อให้หมดเลย ซื้อชุดไหนได้ซื้อให้หมดเลยนะครับ ถ้าสะดวก วี แปด ก็จะเน้นที่ชุดนี้นะครับ ชุดเด้งเลือด อย่าลืมนะครับ เน้นชุดนี้ กองนี้เลยทั้งกองเลย ซื้อชุดไหนได้ซื้อทุกชุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเขา request อะไรไว้มั่ง เลื่อนดูเช็คแป๊บนึง เขาบอกว่าทีมที่จะทำคือทีมหิน อยากให้ดูเรื่องการ พี วี พี จะสู้อันดับบนๆได้ไหม อันนี้มันก็อยู่ที่ เอาจริงๆนะ ไต่อันดับอะ ถ้าเกิดเราจะไต่ขึ้นไปอะ หลักๆเลยจะดูว่าเราเติมสู้เขาได้ไหม อันนี้คือหลักๆเลยนะ ถ้าเขาเติมหนักเราก็สู้เขายาก ต้องดูด้วยว่าข้างบนเขาเติมไปขนาดไหนนะครับ เรื่องการพลัง พลัง กับเลเวล ถือว่า เร็วไหม เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด ทีม ล้านเจ็ด ล้านเจ็ด ถ้าเทียบกับ V แล้วก็ ปกตินะครับ ไม่ได้เร็วนะครับ ถ้าเทียบกับ V นะ วี เจ็ด แต่ถ้าเป็น วี ศูนย์ นะ ถือว่าเร็ว เร็วโคตรๆเลยแหละ แต่นี้ วี เจ็ด เนี่ย ทีมรองในอนาคต บี ดับเบิลยู ซีการ์ด โคโอ ก็เดี๋ยวต้องไปดูจากทีมก่อนนะ อันนี้ request หลักๆมาคือ เรื่องทีมนะครับ แล้วเขาบอกว่าอ่า เขารีบเดินเวลแล้วเวลกับพลังมันไม่ balance อันนี้ต้อง บอกก่อนนะครับว่ามันไม่เกี่ยวนะครับ ไอเรื่องว่าเวลเท่านี้พลังต้องเท่านี้ เพราะเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับ เลเวลกับพลังที่เราทำได้อะหลักๆเลยมันอยู่ที่เรารี status นะครับ ดวงการรีของเรามันไม่เท่ากัน ตรงนี้หนึ่งที่ เนี่ย ดวงการรีของเรามันจะไม่เท่ากัน บางคนรีดี บางคนขยันเล่น มีหินรีเยอะ drop ไอ้พวกนี้มาปลดได้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ จะต่างกันค่อนข้างเยอะ อ่าเราใช้แปดสิบ ไม่พอแล้วก็อ่า สายฟ้าอันนี้ก็อันหนึ่ง ที่ทำให้เราต่างกันนะนะ สำหรับยูโนแนะนำอัดสายเดียวพอนะครับสายไหนก็ได้จะเป็น เอ ที เค ก็ได้ เอส พี ซี ก็ได้ แต่อัดแต่แค่สายเดียว แต่แนะนำเป็น เอส พี ซี นะครับเพราะประดับมาทำสามออฟได้ มันจะ ได้โจมตีเยอะกว่า ทำ เอ ที เค นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะทำให้ไม่เท่ากัน ก็ไอ้พวกตรงนี้แหละไอ้ที่เรารีเราล้างอะไรทั้งหลายแหล่พวกเนี้ย ไอ้ไม่ใช่อันนี้สิต้องเป็นสร้อยมือแซดสิ อ่าเนี่ยไอ้ตรงรีตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราไม่เท่ากันได้นะครับ แล้วก็ยังมียิมอีก อ่าอันนี้น่าจะเริ่มทำแล้วแหละ อ๋อยังไม่ได้ปลดยิมสุดท้าย อันนี้แนะนำให้ปลดยิมสุดท้ายก่อนนะครับแล้วค่อยมาล้างนะ เราจะได้ drop ไอ ไอ้ม่วงเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับ เอายิมสุดท้ายให้ปลดก่อนนะครับ นี่เหลือยิมสุดท้ายใช่ไหมที่ยังไม่ปลด อ๋อยืนหัวยิมด้วยเนี่ย ถึงว่า ยิมสุดท้าย อ๋อมีแต่เกาหลีแล้วนะ อันนี้ผ่านแล้วยิมสุดท้ายก็น่าจะอันนี้แล้วมั้ง ไม่ใช่สิ ยิมสุดท้ายอยู่ไหนอะ อันยองเข้าแล้ว ชื่อเกาหลีเยอะแยะเลยนะ อ่ะยิมสุดท้ายก็ปลดหมดแล้วนี่หว่า อ๋อนี่เหลืออันนี้ ยังไม่ได้ปลด เหลือยิมน้ำแข็งนะครับที่ยังไม่ได้ปลด อันนี้ก็ต้องมา up level แล้วก็เล่นไปก่อนนะ ให้ปลดได้ทุกยิมก่อนครับแล้วค่อยมาไล่ล้าง ไล่ล้างไปทีละยิมนะครับ เวลเจ็ดเจ็ด ได้ล้างแล้วหนึ่งช่อง อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ตรงเนี้ย ไปค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ ไอ ไอไหนอีกนะ ไอนี้ ไอนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ อยู่ในอันดับที่ค่อนข้างเร็วนะครับ อ่าอันนี้โอเคอยู่เจาะมาว่า speed ตามสูตรเลยเนาะ ก็ที่จะเน้นก็คือเน้นยิมนี่นะ กดยิมสุดท้ายนี่ก่อน เราค่อยมาไล่ล้างเอานะครับ แต่ถ้ารีบก็จะล้างก่อนก็ได้แหละ เพราะไอ้ยิมแรกมันใช้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ใช่ป่ะ จะล้างก่อนก็ได้ น่าจะล้างเป็นอยู่เนาะ อ่ะทีนี้เราไปดูทีม เขา request มาจะทำทีมหิน ทีมหินก็จะเป็นเดนซี่กับ งูน้ำแข็งใช่ไหม บี ดี บิว น่าจะได้นานกว่าเดนซี่น่าจะได้เร็วกว่านะครับแต่เดนซี่ ต้องเตือนไว้ก่อนว่า damage มันค่อนข้างน้อยนะครับ กว่ามันจะมี damage ได้ก็ไดแม็กขึ้นไปด้วยเนาะ เอามาเล่นแล้วอ่ะมันจะขาดตัว damage เพราะงั้นถ้าเกิดเราจะปั้นเดนซี่นะ กับงูน้ำแข็งนะให้ damage ไปอยู่ที่งูน้ำแข็งก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรามีทุน มีของ เราจะอัดเดนซี่เข้าไปเพื่อที่เราทำไดแม็กเลยก็ได้นะครับ ประมาณนั้นเลย แต่ไดแม็กตัวไดแม็กเอง damage มันเพิ่มไม่เยอะนะอันนี้เตือนไว้ก่อน หลักเลยไดแม็กคือเพิ่มถึก แล้วก็ ไอเรื่อง อ่าอะไรอะ skill ไดแม็ก นะครับ หลักๆเลยของไดแม็กจะเป็นเท่านั้น damage ไม่ได้เพิ่มเยอะ แล้วก็ทีมสองอะไรนะ ลืมแล้ว ทีมสองทีมสอง อ๋อทีมสองก็จะเป็น บี ดับเบิลยู กับ ซีการ์ดนะครับ ก็สำหรับ บี ดับเบิลยู คงจะนานมากๆแหละ ทีเนี้ย ไหนๆเราก็จะเอาโฮโอมาอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อที่ว่าจะเล่นอ่าซีการ์ดกับโฮโอ เพราะงั้นเราเรียกโฮโอมาแก้ขัดก่อนเพื่อให้มันเปิด buff นะครับ ใช้ตัวเปิด buff ให้ยูโนไปก่อนนะครับ แล้วก็ บี ดับเบิลยู ไว้ที่หลัง ส่วนซีการ์ดก็เอาไว้หลังสุดเลยเพราะมันแพง ตอนนี้ทีมที่จะตั้งได้ ง่ายๆก่อนนะ ก็จะเป็น อีวาร์กับเดนซี่นะครับ อันนี้น่าจะตั้งได้เร็วกว่า แต่ก็อย่างว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเดนซี่ไปไต่อันดับช่วง ต้นเกมอย่างนี้นะ มันก็จะยากหน่อยครับ เพราะเดนซี่มาร์หลักๆเลยมันจะใช้สะท้อนสถานะ แต่ถามว่ามันลงวุ่นวายดีไหม ลงดีครับ ชนะธาตุบอสวุ่นวายทุกตัว นะครับ แต่ถ้าเรื่องลาน damage มันค่อนข้างน้อย แพ้เหล็กคูณสี่นะครับ ตรงนี้มันแพ้ทางเหล็กมากๆ ก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วย แต่ถามว่ามันสู้ยูโนได้ไหม ถ้าต้นเกม เดนซี่ก็ลำบากอยู่ครับ แต่ถ้าไปกลางเกมไม่ late game มันก็เอาอยู่นะครับ เพราะยูโนเนี่ยมันเล่นได้ถึงกลางเกม พอไปเจอพวกร่างแดงแล้วมันก็จะ ตึงๆแล้วใช่ป่ะ เขาถึงได้ถอดออกตอนที่ว่าทำ บี ดับเบิลยู แดงกันแล้วนะ ถึงได้ถอดยูโนออก เพราะมันจะไปยื้อกับพวกร่างแดงลำบากนะครับ ส่วนลูเกีย ลูเกียก็ทำติดทีมมาเฉยๆแค่นั้นแหละ เอาไว้ เปิดแท่นด่าลูเกียนะครับ เอาไว้เท่านั้นพอ ช่วงนี้ก็ปั้นแก้ขัดไว้รอถ่ายไป สำหรับ อ่า อันดับเราก็ต้องไปดูอันดับเขาก่อนเนาะ อันดับเขาเล่นทีมอะไรกัน ยูโนโฮโอหนูชมพู ยูโนกับมีตัว buff แต่ของเรายังไม่มีตัว buff ใช่ไหม นี่แหละที่บอกว่าให้เอาโฮโอมาก่อน เอาโฮโอมาแทนลูเกียนะครับ ลูเกียก็ อัพเคเวลกับตีบวกว่าดิสก็ไม่ต้องไปใส่มันเยอะ แต่นี่ใส่ไปแล้วเนาะ โฮโอมันเป็นสาย เอ ที เค ใช่ป่ะ เพราะงั้นเราต้องเตรียมดิสไว้ทำใหม่นะครับ ส่วนของลูเกียก็ปล่อยมาเลย เอาเท่านี้แหละ ก็ต้องเตรียมดิสไว้นะครับ เตรียมดิสไว้ทำใหม่ อันดิสมีน้อย อาจจะไม่พอทำนะครับ ต้องเตรียมดิสต้องเตรียมดิส แล้วก็ ทีมจะที่จะจัดก็จะเป็นยูโนเป็นโฮโอนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ใช้เป็นตัวดูดตีน ก็ได้นะครับ หรือจะใช้อ่า ตัวที่ซับโฮโอก็ไม่มีเนาะ ถ้าจะดีหน่อยก็จะเป็นจีราชีนะครับ ใช้ล้าง ล้างโกรธล็อกโกรธลบโกรธอะไรพวกเนี้ย นะครับล้างความโกรธของฝ่ายศัตรู แล้วก็มีห้ามห้ามโกรธเพิ่มความโกรธ นิดหน่อย <laughs> สร้างความเสียหายเพิ่มความโกรธนิดหน่อยนิดหน่อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ อันนี้ปล่อยโล่ก็คือไปเกาะเลือดเนาะ เพิ่มความโกรธนิดหน่อย นิดหน่อยนิดแค่ไหนไม่รู้น่าจะสิบเปอร์เซ็นต์แหละ อันนี้ขโมย speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของฝ่ายศัตรูตัวเดียวนะ เปลี่ยนเป็นเพิ่ม speed ฝ่ายเรามีผลสามรอบ cooldown สามรอบก็ skill นี้ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ แล้วก็อันนี้เมื่อโปเกมอนตายแล้วจะเพิ่มความโกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตนเอง และโปเกมอน ของเราทั้งหมดจะได้รับโล่ขึ้นอยู่กับ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตน แล้วก็เพิ่ม โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสองรอบนะครับ มันจะได้ buff ให้ไอยูโนได้ ส่วนตัวนี้ เข้าใจแหละว่าจะเอาไปตีกับยูโน แต่ อาจจะเข้าผิดเข้าใจผิดนะครับยูโนมันไม่แพ้ธาตุหินนะ เพราะมันมี passive passive ต้านศัตรูธาตุน้ำแข็งนะครับ ลองอ่านได้ดี มันใช้ อ่า buff โรยเกลือ จุดอ่อนโปเกมอนธาตุน้ำแข็ง เห็นไหม ที่ออกรบทั้งหมด กลายเป็นไร้ผล เห็นไหมมันก็จะไม่แพ้ธาตุนะครับ มันจะไม่แพ้ธาตุศัตรูธาตุน้ำแข็งนะ ถ้ามันมีผลโรยเกลือนี่นะ ผลโรยเกลือมันก็อยู่นานแหละ มีตลอดแหละ ผลนี้ลบล้างไม่ได้ด้วย เพราะงั้นไอตัวเนี้ย ใช้ตียูโนไม่ได้นะครับอะไรย้ำไว้ก่อน มันเอาไว้ตีทีมบินโดยเฉพาะเลย ไอตึกเนี่ยนะแต่ใช้ตียูโนไม่ได้ ถ้าจะตียูโน ต้องเป็นอีธานครับ ให้มันติดเผาตายไปเองประมาณนี้นะ แต่ถ้ายูโนเจอกับยูโนมันก็ต้องวัดกันที่ speed กับประดับ แล้วก็ทีมนะครับ ว่าเรามี buff มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่านี่พอมีตั๋วอยู่ แต่ดวงผมไม่ค่อยดี ไว้รีเอาใหม่แล้วกันนะ <laughs> ถ้ามีเพชรก็เอาเพชรใส่ไปเลยครับ ตรงนี้มีผลกับไต่อันดับค่อนข้างเยอะนะครับ คุณสมบัตินะ แล้วถ้ามีเพชรก็ปลดคุณสมบัติที่สองเลย มันจะไปเร็วกว่านะครับ ส่วนยีน อันนี้ต้องเล่นโหมดเสาท้องฟ้าไปเรื่อยๆนะ ปลดล็อก skill ยีนได้ก็จะโหดกว่านี้ครับ เพราะงั้นเวลาเราปั้นทีมเราปั้นสามตัวนี้ใช่ปะ เวลาเราไปเล่นเสาท้องฟ้า มันจะ ให้ใช้สามทีมใช่ไหมให้ใช้เก้าตัว แล้วก็จับแยก จับแยกไปไปทีมละตัวทีมละตัวอย่างเงี้ยนะ มันก็จะได้สามทีมแล้ว ให้แบกแบกตัวไก่เอานะครับ ประมาณนี้สำหรับการเล่นเสาท้องฟ้านะ ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับ ไปค่อนข้างเร็วนิดนึง แล้วก็ อ่า ตัวต่อไปให้เรียกโอมารับก่อน ถ้าจะไปไต่อันดับกับเขานะ วันนี้ทีมมันค่อนข้างแตก ลูเกียก็แพ้ทางยูโน ต้องอาจเยอะจริงๆครับถึงจะโฉบยูโนตาย ตัวตึกก็ทำอะไรยูโนไม่ค่อยได้ มันก็จะสู้ยากครับ อันนี้ดวงดีที่ว่ายังไม่โดนข้างล่างเขาดันขึ้นมานะ <coughs> อันนี้คือดวงยังดีนะ เดชะบุญได้ speed เยอะหน่อย speed โอเคอยู่ แล้วก็มีริบบิ้นริบบิ้นนี่ โอเคเลยดวงดีมากๆ ส่วนดิส ดิสโอเคแล้ว อ่ะ ดวงดีได้รวบรวมมาด้วย ก็ใส่กับจิเรชี่ดีกว่าครับ ผมว่านะ ถึงพลังทีมมันจะน้อยแต่มันใช้ได้ผลครับ แล้วก็ อันนี้ตีบวกโอเคเลยนะ ยี่สิบห้า ตีบวกแค่สามตัวพอนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องไปบวกมัน เอาแค่สามตัวเน็ตๆเลย อันนี้ตะเลิดไปหน่อยใช่ไหม เอาแค่สามตัวเลย ก็พอไอ้พวกนี้ถึงบวกยี่สิบแล้วใช่ป่ะ อันนี้เราก็มาบวกยี่สิบห้าถูกต้องแล้ว อันนี้ยังไม่ถึงยี่สิบก็บวกไปให้ถึงยี่สิบนะครับ แล้วก็พอถึงยี่สิบแล้ว ใจก็อยากให้ไล่ยี่สิบห้าทุกตัวนะ เพราะเผื่อทำไอ้นี่ไปเลย เผื่อทำร่างแดง เอ้ยทำ master ไปเลยนะครับ ให้มันถึง master ไปเลย พอได้ยี่สิบห้าสามตัวแล้วก็มาบวกตัวนี้ถึงสามสิบ ตอนนี้ของผมมาเวลแปดสิบสอง มากกว่าอันนี้ห้าเวล ยูโนของผม บวกยี่สิบเก้าต่อสามสิบแล้ว อีสองตัวเนี้ย ก็บวกยี่สิบห้าไปแล้ว แต่ตัวอื่นผมไม่ได้บวกเลยนะ ที่เห็นในคลิป ไอ ดี ใหม่อะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการไล่ตีบวก ทีนี้เรามาดูประดับ อ่า อันนี้ วี เจ็ด ถือว่าพลาดแล้วแหละ อันนี้อันดับแรกเลยเราต้องเอาสมุดแรกไอเนี้ยให้มาครบเซตก่อนนะครับ อันดับ top ไม่มีทองดำจะยืนอันดับยากนะครับ ระวังจะโดนข้างล่างเขาดันขึ้นมานะ มองแต่ข้างบนเราต้องมองข้างล่างด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เวลาตีบวกเรา V สูงอยู่แล้ว ให้บวกจากประดับขาวอย่างนี้มานะ แล้วก็รวมเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นไปให้ถึงทองดำเลยนะครับ หรือไม่งั้นเราก็หาเป็นรถเวล อ่าอันนี้น่าจะบวกมาจากประดับขาวโอเคแหละ อ่าโอเคโอเค บวกจากประดับขาว อ่าอันนี้ไว้ทำสามออฟโอเค สวยงาม ก็มีสองอย่าง ถ้าจะถ้าไม่บวกจากประดับขาวก็ต้องหารถเวลนะครับ ดูออฟเนี้ยมันจะมีรถเวลบอกอยู่ แต่นี้ไม่มีรถเวลเลยนะ แต่ก็โอเคแหละบวกจากประดับขาว แล้วก็ค่อยเร่งเลเวลเอา ไปรอลุ้นว่ามันจะครบเซตเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้หลักๆเลยคือต้องเอาไอเนี้ยมาให้มันครบเซตก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนข้างล่างสอยเอานะ ก็ทีมก็อย่างว่านะขายติดตังมาอีกแล้ว ไม่อัดคลิปก็ไม่ทักนะ แปลกคนจริงๆ ก็แชทผมนี่แปลกเนาะ เอาจริงๆนะ เวลาไม่ว่างปุ๊บ เริ่มทำงานเนี้ย เริ่มขับรถเนี้ย แชทจะดังอะตั้ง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 มากันทีมากันเจ็ดแปดคนสิบคนสิบสองคนอะไรเงี้ยมาพร้อมๆกันเลย แต่พอนั่งว่างๆนะ นั่งดูการ์ตูนนั่งดูหนังไปเงี้ย นั่งรอไป ไม่มีมาสักติ้งตั้งเลยนะ <laughs> พอเริ่มไปเข้าห้องน้ำเริ่มขับรถเริ่มทำธุระนี่มาแล้ว แปลกจริงๆ ยังถามลูกไปเลย มีกล้องติดแถวๆที่ผมอยู่หรือเปล่า เหมือนจ้องกันเลยนะ อ่ะไปถึงไหนแล้ว นอกเรื่องไปไกล ก็เรื่องประดับนะครับ ก็ยังไม่ครบ เซตส้มก็ยังไม่ครบสักเซตเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร เพราะเวลเท่านี้ประดับอ้อนี่มีแล้วเซตหนึ่ง นี่มีแล้วเซตหนึ่งก็โอเคครับ แต่ก็คงไม่ได้ใช้นาน อ่า นี่มีสองเซตแล้ว โอเค แต่ก็ยังว่าตีบวกจากประดับขาวนะครับ แล้วก็รวมรวมรวมขึ้นไป บางทีเราอาจจะได้ประดับส้ม ที่บวกเต็มแล้วก็ได้นะครับ เอามาแทนตรงนี้ได้เลย สมมติว่าเรารวมไปถึงประดับส้มใช่ป่ะ มันได้รองเท้าอันเนี้ยพอดีเป๊ะๆ เราก็เอามาแทนได้เลย แล้วก็ re status เอา V เราเกินห้าอยู่แล้ว ก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับ ให้บวกจากประดับขาวแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ แบบนี้ถูกต้องแล้วเราไป re status เอา แต่นี้รีบไปหน่อยเนาะ น่าจะบวกให้ชนเวล แต่น่าจะบวกมาตั้งแต่เวลหกสิบห้าใช่ไหม มันถึงได้ชนเวลอยู่เท่านี้ แต่ที่น่าห่วงก็คือประดับอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่อง ยิม อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ยังปลดไม่ครบ สร้อยแซดก็ไปไกลแล้วพรสวรรค์ก็โอเคแล้ว ชิป อ่ามีแปดร้อยกว่า ตีวุ่นวายตายแล้วด้วย อ่านี่จะเรียกโฮโออยู่แล้วใช่ไหม ก็เอาโฮโอก่อนนะครับเอามาบัฟให้ยูโน เพื่อที่ว่าเราจะได้ ยืนอันดับได้ อาจจะมีโอกาส ตีขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ประมาณนี้ ตัวช่วยอาเวลยังไม่ถึง อ่าโอเคโอเคโอ้โหเปิดสี่ช่องเลย ก็ตอนที่จะสลับตัว ม่อนในฟาร์มนะ ให้ดูให้มันเต็มล่วงหน้าไปสักเวลหนึ่งครับแล้วค่อยถอด ดูตรงเนี้ย เนี่ยให้มันเต็มตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยถอดออก อันนี้ยังไม่เต็มใช่ไหม ขาดอีกค่อนข้างเยอะ ขาดอีกค่อนข้างเยอะ ก็อย่างว่าครับก็ให้ทำไป เวลเรายังน้อย แต่ทีมมันแตกไปหน่อยนะ ก็ลินซี่เอาไว้เรียกทีหลังนะครับอันนี้มีเซลล์ซีการ์ดแล้วใช่ไหม เราเรียกโฮโอมาก็เตรียมทำตรงนี้ได้แล้ว ส่วนดิซี่ที่ทำทีมหลักจริงๆอ่ะ ต้องไปรอไดแม็กนะครับย้ำเลยว่ารอไดแม็ก ถึงจะพอยืนอันดับได้นะครับไม่งั้นไม่ไหวแน่ๆ อันนี้คะแนนพยายามใช่ไหม ถ้าสมุดมีก็แลกประดับมาให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยติ๊กบอกอ่ามี แต่ไม่พอ มันใช้ร้อยสมุด กับ ชิปร้อยหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เพชรอีกเท่าไหร่จำไม่ได้ ก็ต้องแลกครับต้องแลกไม่งั้นจะโดนเขาตีเอาทีหลังเอาได้นะ อันนี้เตือนไว้เลยเพราะทีมเรามันแตกอยู่ไง ที่เรายืนอยู่ได้ ก็เพราะ พลังของเราของแต่ละตัวนะ อ่ะจริงๆอ่ะไอทีมเนี้ยไอตัวนี้ก็เปิด buff ใช่ไหมเสีย turn เปิด buff ไอตัวนี้ก็เสีย turn เปิด buff ที่ยืนได้น่าจะเป็นเพราะยูโนเลย อ่าจริงๆนะ แต่ถ้าเขาจัดทีมมาดีๆอย่างเงี้ย ทีมเราแตกๆเงี้ย เราก็จะแพ้เขาได้นะครับถึงเราพลังจะเยอะกว่าก็เถอะ เพราะทีมเรามันไม่ combo ไง อันนี้ก็เหลืออะไรยูเนียนยังไม่ได้เปิดเนาะ ของไอ้ฟาร์ม ก็เน้นไปที่พวกชุดแฟชั่นก่อนนะครับ ชุดแฟชั่นของไอ้ฟาร์ม ระหว่างที่เรารอสะสมชิปนะ ชุดชุดชุดผู้จัดการฟาร์มนี่ก็ด้วยนะครับ มันจะมีเพิ่ม speed นี่เห็นปะ ก็ชุดผู้จัดการฟาร์มเนี่ยอธิบายแทบทุกคลิปมาเนาะ แหมดังไปจัง ไอเนี้ยมันจะมีผลข้างนอกด้วยครับ status เนี่ย จะต่างกันแค่ไอชุดพวกเนี้ยจะใส่ได้แค่ในฟาร์มนะครับ แต่ status มีผลถึงข้างนอกนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ตรงแท่นปรารถนา ถ้ามีเพชรก็เปิดแท่นเลยครับ แท่นหนึ่งก็เพิ่มพลังเยอะอยู่ ได้หลักแสนนะครับ แท่นของ วี หก เนี่ย ใส่เพชรปลดล็อกได้เลย แล้วก็วางม่อนเลย พลังก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราค่อยมาอัพเอาอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก น่าจะมีเท่านี้ครับ เพราะส่วนใหญ่ทำมาดี ที่จะมีห่วงก็คือเรื่องประดับ จะโดนเขาสอยเอาเท่านั้นแหละ ประดับเรายังตั้งตั้งหลักไม่ค่อยได้ แล้วก็เรื่องทีม ทีมเรามันแตกไปหน่อยนะครับ เอาโพโอมาก่อนครับ เอามาแก้ขัดก่อน จะน่าช่วยได้ ส่วนอีกตัวก็ เลือกเอาว่าจะเอาตัวหรือหรือเอาจิราชีมาเล่นนะครับ เอาแล้วแต่ถนัดเลย ก็คลิปนี้ถ้าฟังไม่ทันดูไม่ทันดูย้อนนะครับผม ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม